ในการสำรวจครั้งนี้นะครับท่านแม่ทัพนี่ก็ไปในฐานะ เป็นผอ.รมน.ภาค 4นะครับซึ่งได้รับข้อร้องเรียน จากพี่น้องประชาชนที่ ได้รับความเดือดร้อน จากการบุกรุก ที่ดินบนพื้นที่เกาะสมุยนะครับท่านก็เลยไปบินสำรวจดู ก็สิ่งที่พบ ความผิดปกติที่เห็นชัดๆจากบนเครื่องบินเนี่ย ก็คือการก่อสร้างที่ผิดแบบ แล้วก็การก่อสร้างในพื้นที่ที่ ห้ามก่อสร้าง นะครับจะสังเกตว่าที่เกาะสมุยเนี่ยจะมี บ้านหรือโรงแรมที่อยู่ตามพื้นที่ลาดชันเยอะๆนะครับซึ่งพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับถ้าหากว่าปล่อยไว้เนี่ยต่อไปในพื้นที่เกาะสมุยก็จะไม่มีป่าเหลืออยู่เลย นะครับซึ่งถือว่าเป็นการกระทำความผิดที่เห็นได้ชัดเจน นะครับอันนี้คือประเด็นแรก และ ท่านก็ได้สั่งให้ สำรวจภาคพื้นดินนะครับ ก็ชุดสำรวจภาคพื้นดินของเราก็ได้เข้าไปสำรวจก็พบความผิดปกติในเรื่องของ เอกสารหลักฐานในการครอบครอง พื้นที่เนี่ย ก็ดูแล้ว มันไม่ถูกต้องมีความไม่ชอบมาพากล ในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการที่เราจะต้อง เข้ามาแก้ไขปัญหานี้ ซึ่งปัญหานี้ในลักษณะดังกล่าวเนี่ย ก็เกิดขึ้นแทบจะทุกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะเกาะที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยจะเข้าลักษณะเดียวกัน ก็คือมีการบุกรุก ที่ดินบนเกาะแล้วก็การก่อสร้างที่ผิดแบบ ก็เกิดขึ้นซึ่งกนภาค 4เราก็ต้องพยายามที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาดังกล่าว นี้ให้หมดสิ้นไปนะครับเพื่อลูกหลานของเราก็จะได้ มีป่า ให้คงอยู่ต่อไปครับประเด็นหลักๆที่ลงมาประชุมวันนี้นะครับที่จริงแล้ว คณะทำงานป้องกันการบุกรุกป่าเราเนี่ยก็ทำงานทางด้านของการรับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนแล้วก็เข้าไปสำรวจตรวจสอบ ข้อเท็จจริง ในแต่ละพื้นที่ที่มีปัญหา นะครับเมื่อเราตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรวบรวมปัญหาต่างๆแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยเราก็จะทำงานบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆหลายๆหน่วยงานนะครับทั้ง ส่วนภูมิภาคและก็ส่วนกลาง เพื่อดำเนินการเข้าสู่ คดีต่างๆนะครับ แล้วก็ดำเนินการถอดถอน เพื่อคืนผืนแผ่นดินถ้าหากว่าเป็นของรัฐก็ต้องคืนให้รัฐถ้าเป็นของพี่น้องประชาชนเราก็ต้องคืนให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้ถือเป็นหน้าที่หลักของคณะทำงานชุดนี้ การดำเนินการของเราเนี่ยในฐานะที่เป็นกรมน.เราไม่ใช่เป็นฝ่ายกฎหมายไม่ได้อยู่ในกระบวนการยุติธรรม เราก็ทำก็คือรวบรวมข้อมูล ที่ เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็น การออกสค หรือว่าพื้นที่ก่อสร้างที่ไม่เป็นไปตามพรบการก่อสร้าง หรือว่าอะไรที่ผิดกฎหมายทั้งมวลเนี่ย เราก็เข้าตรวจสอบแล้วก็รวบรวม หลักฐานเหล่านี้เพื่อจัดทำเป็นสำนวน นำส่งให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง ที่อาจจะเป็นปปช.ถ้าหากว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระทำผิดกฎหมายของเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับหรือว่าส่งให้ DSI เพื่อดำเนินการสอบสวนต่อ นะครับแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการ ยุติธรรม สุดท้ายก็คือเป้าหมายเดิมนะครับ ที่ดินของรัฐก็ต้องกลับมาเป็นของรัฐที่ดินของพี่น้องประชาชนก็ต้องกลับมาเป็นพี่น้องประชาชนอันนี้นี่คือหน้าที่ของกนมน.เรา นะครับ